ในคลิปนี้จะมีวิธีการรับไอเทมใหม่สุดน่ารักมาให้ทุกคนกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นหูฟังของกัปตันอเมริกานั่นเองครับทุกคน และตัวไอเทมชิ้นนี้นะครับจะมีชื่อว่า Patriotic Headphone ครับทุกคนนี่ครับเมื่อสวมใส่แล้วจะน่ารักมากๆเลยนะครับ แล้วเราไปดูกันเลยนะครับว่าเรามาเล่นใน map ไหนกัน และ map ที่เราจะเข้าไปทำ quest กันนะครับจะเป็น map ที่มีชื่อว่า AFK for UGC สำหรับการเล่นใน map นี้นะครับคือว่าให้ทุกคนเนี่ยสามารถยืนเฉยๆได้เลย และตัวเวลาเนี่ยจะเด้งขึ้นเป็นแต้มให้เรานะครับ และวิธีการรับนะครับไปดูที่คำว่า ยู จี ซี และตัวหูฟังของกัปตันอเมริกานะครับตรงนี้จะเขียนว่าใช้ หนึ่งแสน แต้มนะครับ แต่เมื่อเราแตะไปที่ไอเทมแล้วเนี่ยทางตัวเกมบอกว่าจะซื้อได้ต้องใช้แต้ม หนึ่งแสนห้าหมื่น แต้มนะครับทุกคน และวิธีการเช็คว่าตอนนี้เรามีแต้มนาฬิกาเท่าไหร่แล้วเนี่ยให้ทุกคนดูที่ตรง leaderboard ได้เลย ซึ่งจะอยู่บริเวณขวาบนนะครับ และให้ดูที่ชื่อของเรานะครับว่าเราชื่ออะไร และแต้มเนี่ยจะแจ้งตรงนี้ว่ามีทั้งหมดกี่แต้ม และถ้าเพื่อนๆอยากจะได้แต้มเร็วมากขึ้นนะครับ ให้เราไปคลิกตรงที่มีคำว่าคลิกที่เป็นสี อาร์ จี บี ตรงนี้ได้เลย คือยิ่งเราคลิกเร็วเท่าไหร่นะครับ เวลาก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นเท่านั้น เข้ามาทยอยเก็บเวลากันเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าใช้แต้มเยอะมากเลย หนึ่งแสนห้าหมื่น แต้ม และไอเทมหูฟังนะครับ ถ้ายังไม่ขึ้นคำว่า sold out เนี่ย แปลว่าเราจะสามารถซื้อได้อยู่นะครับทุกคน เราขอให้ทุกคนสนุกกับการเล่น Roblox นะครับ ถ้ามีไอเทมอะไรใหม่ๆมาอีกเนี่ย เดี๋ยวจะรีบเข้ามาแนะนำกันเลยนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า